สวัสดีเจ้าวันนี้จะปามาเก็บอ่ายอดมะน้ำแก้วเนาะบางคนก็ฮ้องแบบฟักแก้วบางคนก็ฮ้องฟักทองบางคนก็ฮ้องบะน้ำแก้วนะเจ้าอันนี้จะเก็บยอดไปแกงเนาะยอดงามๆอวบๆเลยเจ้าเก็บให้มันแตกหน่อนะเจ้ายิ่งไอ้พักมูนี่ยิ่งเก็บยิ่งแตกหน่อนะเจ้าอันนี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเราไปพอแม่แกงกันเนาะวันนี้จะแกงมะน้ำแก้วใส่เห็ดขอนนะเจ้าจริงๆก็ใส่ได้หลายเห็ดนะเจ้าแล้วแต่วัตถุดิบที่เรามีเนาะวันนี้เราจะแกงใส่เห็ดขอนนะเจ้าแกงแบบเมืองเมืองเนาะเดี๋ยวไปดูฝีมือแม่ทำกับข้าวกันเนาะไปดูว่ามันจะมีเครื่องแกงอะไรอย่างพ่องไปไปกันอ้าวอันนี้เราก็มาดูแม่เตรียมวัตถุดิบเนาะแกงมะน้ำแก้ววัตถุดิบก็คือมะน้ำแก้วเฮานี่แหละแล้วก็หั่นเห็ดขอนนะเจ้าหั่นตีนมันออกนะเจ้าตีนมันเหนียวเนาะอันนี้ก็มาช่วยกันไซกันลอกนะเจ้าแกงมะน้ำแก้วนี่ก็ต้องลอกไอ้ลอกใยเปิ้นออกเนาะใยกินได้นะเจ้าแต่มันเหนียวเคี้ยวบ่ได้นะเจ้า <laughs> ต้องลอกมันออกก่อนเนาะลอกง่ายเจ้าแล้วเราก็มาเด็ดเป็นก้อมเป็นก้อมพอดีคำนะเจ้าแกงมะน้ำแก้วนี่เครื่องก็บ่นักนะเจ้าพริกหอมกระเทียมกะปิปลาหาเหมือนเดิมนะเจ้าอันนี้วิธีลอกนะเจ้าก็ลอกมันออกไปแล้วก็เด็ดเป็นก้อมเป็นก้อมก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้าวัตถุดิบเฮาบะน้ำแก้วเนาะอ้าวมาดูเครื่องแกงนะเจ้าบ่มีอย่างนักนะเจ้ามีกระเทียมมีหอมนะเจ้าอันนี้ก็หั่นหอมบัวลงไปตามด้วยพริกนะเจ้าวันนี้ใช้พริกขี้หนูเนาะอาจจะใช้พริกดิบก็ได้ใช้พริกแห้งก็ได้นะแล้วแต่วัตถุดิบที่เรามีเนาะวันนี้แม่ใส่พริกดิบนะเจ้าตามด้วยกะปินะเจ้ากะปิก็กะพอประมาณนะเจ้าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเนาะอันนี้เป็นกระปุกเอ้ยกะปิกุ้งบะเค็มนะเจ้าแล้วก็ตามด้วยปลาต้มสุกเนาะใส่ไปสักสองสามช้อนนะเจ้าอันนี้ก็ผงชูรสหนึ่งช้อนนะเจ้าผงนัวลงไปหนึ่งช้อนพูนๆเนาะเพิ่มรสชาติความนัวนะเจ้าใส่นักแซ่บนักใส่หลายแซ่บหลายนะเจ้าอันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็ได้แล้วนะเจ้าเครื่องแกงเนาะตั้งน้ำนะเจ้าน้ำฮ้อนดีแล้วก็ตักเครื่องแกงใส่ลงไปเลยนะเจ้าอันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะเจ้าใช้หม้อผิดประเภทเนาะกูเตือใจเตาแก๊สเนาะอันนี้ให้ใจเตาไฟฟ้านะเจ้าอันนี้ก็เปลี่ยนหม้อนะเจ้ากลางคันเลยนะเจ้า อ่า เทน้ำลงไปนะเจ้า รอน้ำเดือดเนาะ น้ำฮ้อนน้ำเดือด เฮาก็เอาฟักแก้วใส่ลงไปนะเจ้า ใส่ลงไปพร้อมเห็ดเลยเจ้า ฟักแก้วก็สุกง่ายนะเจ้า แล้วก็เห็ดก็สุกง่ายเนาะ กำเดียวก็สุกแล้วเจ้า ใส่ไปตวยกั๋นเลย อันนี้ก็ใก้สุกแล้วเจ้า เอามาคนดู จะได้ทั่วถึงเนาะ อันนี้ก็มาจับมาอันนี้ดูว่ามันเปื่อยหรือยังนะเจ้า เปื่อยได้ที่แล้วก็ชิมรสชิมชาติเนาะ ว่ามันจางอะหยังพ่อง จางเกลือก็ใส่เกลือนะเจ้า จางปลาฮ้าก็ใส่ปลาฮ้าเนาะ จางผงนัวก็เทผงนัวลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จางหยังแล้วก็เตรียมใส่ถ้วยใส่ชามเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ปิดเตานะเจ้า <laughs> แม่ยังบ่คุ้นเคยดีนะเจ้า อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยละ เตรียมถ้วยเตรียมชามมาใส่เนาะ ตักใส่ถ้วยใส่ชามนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้เนาะ ฝากไว้ เอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยเนาะ น้องอันก็เพิ่งหัดทำคลิปนะเจ้า คลิปนี้ก็ลาไปด้วย แก๋งบ่าหนามแก้วใส่เห็ดขอนฮ้อนๆนะเจ้า พร้อมเสิร์ฟนะเจ้า สวัสดีเจ้า